หัวข้อที่ 1.2 คำสำคัญในทางสถิตินะครับเราจะมาดูว่าคำศัพท์พื้นฐานแล้วก็เราจะต้องใช้เจอบ่อยๆเนี่ยมีคำอะไรบ้างนะครับ มาดูคำแรกกันนะครับ คำแรกคำว่าประชากร ประชากร population ถ้าในทางสถิติเนี่ยหมายถึง กลุ่มของหน่วยทั้งหมดนะครับเน้นคำว่าทั้งหมดนะครับก็คือทั้งหมดที่อยู่ใน พื้นที่ที่เราจะศึกษาคือทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องที่เราสนใจศึกษาหน่วยในที่นี้อาจจะเป็นคนก็ได้นะครับ คนสัตว์สิ่งของ ได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นสถานที่ก็ได้นะ สถานที่ ได้หมดนะครับเพราะคำว่าประชากร ในทางสถิติก็คือคนสัตว์สิ่งของก็ได้นะครับแล้วก็เป็นทั้งหมดที่ อยู่ในขอบเขตที่เราจะศึกษานะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือเราจะต้องกำหนดขอบเขตที่จะศึกษาก่อน เช่น เราก็ตีเส้นล้อมรอบไปเลยเช่นเราจะศึกษา นักเรียนในโรงเรียนสาธิตมมสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีเส้นล้อมรอบ รั้วโรงเรียนไว้เลยนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ในรั้วโรงเรียนนี้ทั้งหมดถือว่าเป็นประชากรนะครับ ประชากรถ้าเราจะศึกษานักเรียนก็เอานักเรียนถ้าเราจะศึกษาคนก็คือทั้งหมด ทุกคนที่อยู่ในนี้ นะครับถ้าเรารู้ยอดก็ยิ่งดีครับบอกมาเลยว่ามีกี่คน ก็คือที่โรงเรียนเราประมาณ 1,800 คน แต่นี่คือคำว่าประชากรของเรียนนะครับ ของเรียนเรา ถ้าขยับขึ้นไปอีกครับประชากรที่เป็นนิสิตมมหาสารคามบ้างมมหาสารคามเราก็ต้อง ขีดเส้นล้อมรอบมมหาสารคามไว้แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ น่าจะประมาณ 40,000 ละ 40,000 นะครับ ก็เยอะขึ้นนะครับ เรียกว่าประชากรทั้งหมด ถ้าเป็นอย่างอื่นบ้างนะเป็นสัตว์บ้างนะครับก็จำนวนกระบือในจังหวัดมหาสารคาม ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ก็ทั้งจังหวัดเลยนะครับทั้งจังหวัดสารคามนี่แหละ ก็ไปดูข้อมูลว่ามีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นสัตว์นะศึกษาสัตว์ หรือว่าเป็นสิ่งของเช่นจำนวนหนังสือในสำนักวิทยาบริการในมมส ว่าหนังสือทั้งหมดทุกเล่มมีกี่เล่ม ก็เรียกว่าประชากรนะครับ หรือสถานที่ก็ได้เราสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีกี่ที่นะครับก็เรียกว่าประชากรเหมือนกัน ทั้งคำว่าประชากรในทางสถิติไม่จำเป็นต้องเป็นคนอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นวิชาอื่นก็จะมีความหมายอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสถิติก็คือ ทุกคนหรือทุกอย่างที่อยู่ในขอบเขตที่เราจะศึกษานั่นเองนะครับ ถ้ารู้ยอดก็ดีว่าประมาณเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันเยอะก็อาจจะนับไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ นี่คือคำว่าประชากร ต่อไปคำศัพท์ที่2นะครับที่คู่กันเลยก็คือคำว่ากลุ่มตัวอย่าง นะครับหรือตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างนี้จะได้มาจากประชากรนะครับประชากรตั้งต้นก่อนส่วนตัวอย่างก็คือเลือกจากประชากรออกมาทีหนึ่งหรือเรียกว่าสับเซตก็ได้นะครับถ้าเป็น ทางคณิตศาสตร์ก็คือสับเซตนั่นเองนะครับ ถ้าเรากำหนดประชากรไว้แล้วนะครับ กำหนดประชากรไว้ก็คือเส้นรอบๆนี้ส่วนกลุ่มตัวอย่างก็คือเลือกมาจากกลุ่มประชากรนั่นเองนะครับเป็นสับเซต เลือกมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีประชากรเนี่ยมันมีจำนวนเยอะมากมายเราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ทุกคน เช่นที่โรงเรียนเราเนี่ย 1,800 คนแล้วเช่นเราอยากจะแจกแบบสอบถามให้นักเรียนทุกคน ทั้งหมดก็คง สิ้นเปลืองนะครับเสียเวลาสิ้นเปลืองเพราะเราก็ควรจะเลือก แจกนะครับกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็มาดูว่ากลุ่มตัวอย่างไหนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างที่มีคุณภาพกลุ่มตัวอย่างไหนที่ดีนะครับเราต้องมามีวิธีเลือกด้วยนะครับ ว่าเลือกยังไงไม่ใช่เลือกแบบ ไม่มีวิธีการ ก็จะได้กลุ่มตัวอย่างที่ไม่ดีถ้าได้กลุ่มตัวอย่าง ที่ดี กลุ่มตัวอย่างที่ดีเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลที่ดีตามมานะครับ ตัวอย่างที่ดี มันต้องเลือกให้ดีนะครับว่าเลือกยังไง ตัวอย่างเช่น กำหนดกลุ่มประชากรมาให้ก็คือโรงเรียนสาธิตม.มหาสารคามฝ่ายมัธยมนะครับปี63มีทั้งหมด 1,800 คนนี่คือกลุ่มประชากร ครับ วิธีการสมมติว่าจะแจกแบบสอบถามใช่ไหม ถ้าแจก 1,800 แผ่นก็ไปถ่ายเอกสารมาเลย 1,800 แผ่น แล้วก็แจกทุกคนนะครับทุกคนต้องได้ทำแบบสอบถาม ซึ่งถามว่าถ้าทำแบบนี้ ก็ทำได้แต่ว่า คงไม่ค่อยอยากจะทำแนะนำทำเพราะว่ามันสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ทำ ค่อนข้าง ยุ่งยากเลยเพราะว่าต้องแจกทุกคน นะครับ ถ้าแจกแบบสอบถามเฉยๆก็เราก็สุ่มตัวอย่างเอานะครับ ก็วิธีการสุ่ม จะสุ่มยังไงสุ่มเลือกม.1 ถึงม.6 ใช่ไหมก็สุ่มม.ละ100ก็ได้ครับชั้นละ100คน ก็ได้600ก็ได้ละ600คน นะครับนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน600คนก็จะได้เป็น ข้อมูลทุกม.เลยนะครับ ก็ลงไปแจกตามห้องเลยม.1 ขอ100คนนะก็มาแบ่งอีกม.1 มีกี่ห้องห้องละประมาณ10คนนะครับก็แจกห้องละ10คน ก็ได้600หรือ แจกระดับชั้นม.1 ถึงม.6 หารด้วยเลขที่10ลงตัวเราก็ฟิกเลยว่าเอาเฉพาะคนที่ลงท้ายด้วยเลข10ที่หารด้วย10ลงตัวนะครับเช่นเลขที่10 20 30 40ก็แจกเฉพาะคนเท่านี้ คนที่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เคยมีการสุ่มแบบนี้มานะครับเช่นการสอบระดับประเทศ เขาก็จะเลือกแบบนี้นะครับให้ตัวแทนแต่ละโรงเรียนแล้วก็คัดเลขที่มาเพราะว่าถ้าไปเลือกห้องอาจจะได้ห้องเก่งห้องอ่อนก็เลือกเลขที่เลยนะเป็นการค้าที่แบบ น่าจะ มีคุณภาพนะครับเพราะว่ากระจายไปหมด ประมาณ300คนนะครับ หรือไปแจกที่โรงอาหารก็ได้ครับเอาม.ปลาย100คนช่วงม.ปลายพักเนี่ยก็ไปยืนเลยหน้าโรงอาหารแจก100แผ่นก็จะได้ม.ปลายช่วงม.ต้นพักก็ไปยืนแจกเลยม.ต้นก็จะได้ม.ต้น100นะครับก็ได้200นี่คือ การเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับแทนที่แจกทั้งหมดเราไม่แจกเราแจกแค่100 200เพื่อเป็นตัวอย่างพอนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างนี้ไปคำนวณหาค่าต่อเพราะถ้าเราได้กลุ่มตัวอย่างที่ไม่ดีเราจะไปคำนวณค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าที่ไม่ดีด้วยนะครับเพราะต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ให้ดีนะ เช่นถ้าอาจารย์เลือกไม่ดีอาจารย์ก็ขี้เกียจ ไปแจกห้องอื่นอาจารย์แจกเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวเลย100ใบนะครับนั่งอยู่เนี่ยเอาไปเลย100ใบ ทำช่วยกันหน่อยคนละ5แผ่น10แผ่นเป็นไงข้อมูล ก็ได้ไม่ดีนะครับได้ไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นก็ต้อง คำนึงถึงการเลือกกลุ่มตัวอย่างด้วยนะครับ ต่อไปคำที่3ครับ คำว่าตัวแปร ตัวแปรก็คือลักษณะบางประการของ ข้อมูลที่เราเก็บมาจาก กลุ่มประชากรหรือตัวอย่างก็ได้ครับจริงแล้วนี่เป็นกลุ่มที่เป็น กลุ่มเดียวกันแต่ว่าเป็นสับเซตกันเฉยๆนะครับ ก็คือลักษณะบางอย่างของคนที่เราแจกมานะเช่น เพศอายุเราอยากรู้ไหมในแบบสอบถามที่เราแจกไปเราอยากจะรู้ไหมว่าคนที่ตอบมาเพศหญิงเพศชายเราอยากรู้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ น้ำหนักส่วนสูงนะครับบางที จะต้องใช้ หรือว่าอยากรู้ไหมว่าอยู่ม.ไหนม.1 ม.2 ม.3 ครับนี่คือเรียกว่าตัวแปรนะครับ ซึ่งก็มีผลนะครับเช่นอาจารย์อยากรู้ว่าม.1 คิดเห็นยังไงก็ไปดูเฉพาะม.1 อยากรู้ว่าเพศชายคิดยังไงก็ดูเฉพาะเพศชาย ครับโอเคนี่คือคำว่าตัวแปรนะครับ ก็คือสิ่งที่ เราสนใจนะครับอยากจะเก็บข้อมูล ต่อไป ข้อมูล คำว่าข้อมูลก็คือข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่เราสนใจศึกษาได้อาจเป็นตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลขก็ได้นะครับ ก็คือข้อมูลที่เขากรอกมาให้เรา ทุกอย่างเลยเช่นเพศชายหญิงนะครับเราบอกว่าเพศใช่ไหมเขาก็ตอบชายหญิงมาว่าเพศไหนนะครับอายุก็ตอบมาว่า10เท่าไหร่นะครับ15 18 20น้ำหนักก็กรอกเป็นตัวเลขมาส่วนสูงนะครับหรือว่าการศึกษาก็บอกเป็นระดับชั้นมา นี่ก็คือข้อมูล ทุกอย่างที่เขากรอกมาให้เรา ต่อไปพารามิเตอร์ พารามิเตอร์ก็คือค่าที่ได้จากการคำนวณทางสถิติแล้วนะครับ เช่นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือส่วนใหญ่เราจะชินกับค่าเฉลี่ยใช่ไหมค่าเฉลี่ยนี้มันใช้กับ กลุ่มตัวอย่างนะครับ ใช้กลุ่มตัวอย่าง ส่วนถ้าเป็นพารามิเตอร์ก็คือใช้กับกลุ่มประชากรเอาง่ายแยกกันนะครับ หมายความว่าถ้าอาจารย์จะหาค่าเฉลี่ยของความสูงของนักเรียนทั้งโรงเรียนอาจารย์ต้องหาทั้งหมด 1,800 คนแล้วหาร 1,800 ถูกไหมอย่างนี้อาจารย์จะเรียกว่าค่าพารามิเตอร์ ค่าเฉลี่ยที่เป็นพารามิเตอร์เขาจะใช้สัญลักษณ์ตัวมิวนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้ใช้คนละสัญลักษณ์กันแต่ว่าหาเหมือนกันเลยเรียกชื่อเหมือนกันก็คือค่าเฉลี่ยเหมือนกัน นะครับอันนึงเรียกว่าพารามิเตอร์อันนึงเรียกว่าค่าสถิติ สองอันนี้ แยกออกจากกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เราจะไม่ค่อยใช้ค่า พารามิเตอร์เท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ใช้ประชากรคำนวณเราใช้แค่ค่ากลุ่มตัวอย่างคำนวณเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอตัวนี้เยอะนะครับ ถ้าที่เป็นค่าที่เป็น x bar sd พวกนี้นะครับจะเจอ แต่ส่วนมิวเนี้ย ไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันจะต้องคำนวณทั้งหมดเลย ถ้ามี 1,800 ก็ต้องใช้เลข 1,800 คนบวกกัน ถ้าเป็นทั้ง จังหวัดก็เลขเป็นแสนตัวเลยนะครับเนี่ยเพราะก็ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นให้เราเข้าใจว่าคำว่าพารามิเตอร์ก็คือค่าทางสถิติที่ได้จากกลุ่มประชากรนะครับที่ได้จากกลุ่มประชากรทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นพวกนี้ ต่อไปค่าสถิติ ค่าสถิติก็คือค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างนะครับเอาง่ายเลยนี่ค่าสถิตินะครับ ก็คือ เรามีกลุ่มประชากรใช่ไหมเราเลือกกลุ่มตัวอย่างออกมาแล้วก็เอาตัวเลขจากกลุ่มตัวอย่างมาใช้คำนวณก็เรียกว่าค่าสถิตินะครับก็จะเป็นได้หมดตั้งแต่ค่าที่เป็นคำนวณทุกค่าเลยที่เป็นเราเอามาคำนวณที่เป็น ค่าทางสถิตินะครับค่าเฉลี่ยร้อยละ นะครับมาตรฐานฐานนิยมค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานความแปรปรวนนะครับทุกค่าที่เรา คำนวณออกมาเรียกว่าค่าสถิติทั้งหมด ครับแต่ว่ามาจากกลุ่มตัวอย่างนะ ตัวอย่างนะครับ นักเรียนเรียนสาธิตม.มหาสารคามประจำปี63จำนวน 1,800 คนสุ่มตัวอย่างมา500คนเห็นไหมสุ่มมา500คน ค่าสถิติเป็นอันนี้น้ำหนักเฉลี่ย ของ500คนแสดงว่าเอา500คนบวกกันหาร500ก็เรียกว่าค่าเฉลี่ย แต่ถ้าอาจารย์เอา 1,800 เลย เอา 1,800 คนบวกกันแล้วก็หาร 1,800 เนี่ยเรียกว่าค่าพารามิเตอร์นะครับ ค่าเฉลี่ย แต่ว่าเป็นของ ประชากรเรียกว่าพารามิเตอร์ ฐานนิยมก็ได้ครับหาฐานนิยมของความสูง ก็คือ ใครที่สูงเท่ากันมากที่สุดก็เรียกว่าฐานนิยม ครับจาก500คน ไม่ได้หา 1,800 นะครับหา500คน โอเคนี่คือเรียกว่าค่าสถิตินะครับ ต่อไป ตัวอย่างดูตัวอย่าง จากการเลือกตัวอย่างนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่ง จำนวน50คน เพื่อพิจารณาดัชนีมวลกายซึ่ง ได้เป็นค่ามาตรฐานในการประเมินสภาวะร่างกายว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่โดยได้สำรวจข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องปรากฏผลดังนี้ ก็จะมีข้อมูลมานะครับอันนี้คือสำรวจ50คนนะครับ50คนก็จะมีลำดับที่1ถึง50แล้วก็มีเลขประจำตัวมาเพศมาอายุนะครับน้ำหนักส่วนสูงนี่มีข้อมูลมาตามนี้ ต้องระบุว่าประชากรคืออะไร ประชากรของข้อนี้คืออะไรครับ50นี่คืออะไรครับ50 50คือกลุ่มตัวอย่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราตอบ50ก่อนก็ได้กลุ่มตัวอย่างคืออะไรครับ นักเรียนอะไร นักเรียนชั้นม.ปลายของโรงเรียนนี้จำนวน50คน นี่คือเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับ เลือกมา50คนเลือกแบบไหนไม่รู้แต่เขาเลือกมา50คนแต่ว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างเราตอบนี้ก่อนก็ได้ ตอบว่านักเรียนนะครับชั้นม.ปลายของโรงเรียนนี้ กลุ่มตัวอย่างก็คือเลือก นักเรียน ชั้นม.ปลายนะครับ ของโรงเรียนนี้ จำนวน50คน โอเค ทีนี้ลองย้อนกลับไปดูว่ากลุ่มประชากรน่าจะเป็นอะไรครับ ก็คือกลุ่มที่ก่อนเลือกมา น่าจะเป็นอะไร นักเรียนอะไรครับ นักเรียนชั้นม.ปลายทุกคนถูกไหมครับ นักเรียนชั้นม.ปลายทุกคน ของโรงเรียนนี้ ก็จะเป็นนักเรียน ชั้นม.ปลายนะครับ ทุกคน ของโรงเรียนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่ามีกี่คนนะครับแต่ว่า ก็น่าจะมีมากกว่า50เพราะว่าเราเลือกมา50โอเค มาดูคำถามต่อไปตัวแปรคืออะไรครับ ตัวแปรก็คือค่าที่ เราสนใจใช่ไหม มีอะไรบ้าง ตั้งแต่เลขประจำตัวเลยครับเลขประจำตัวเพศ อายุน้ำหนักส่วนสูง1 2 3 4 5 5อันนี้ได้หมดเลย เลขประจำตัวเพศอายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับคือตัวแปร เลขประจำตัว อายุ น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูง นี่คือตัวแปรนะครับ มีกันหนึ่ง เพศด้วยนะครับ เพศ เลขประจำตัวอายุเพศอายุน้ำหนักส่วนสูง สุดท้ายข้อมูลคืออะไรครับ ข้อมูล ของ ข้อนี้ ข้อมูลก็คือ เนี่ยคนที่1ก็คือ45146นี่คือเลขประจำตัวเป็นเพศหญิงอายุ17น้ำหนัก70สูง170นี่คือข้อมูลนะเพราะฉะนั้นก็คือค่าของ ตัวเลขทั้งหมด5อันนี้แหละนะครับก็คือ ข้อมูลก็คือตัวจำนวน ค่าของ เลข ประจำตัวนะครับ แล้วก็เพศอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ ก็คือข้อมูล ของ5อย่างนี้ ตัวอย่างที่2จากการสำรวจเกี่ยวกับอาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัล ของจังหวัดหนึ่ง โดยสำรวจจากนักเรียนที่มีอายุ 15-18 ปีที่เลือกมาจากทุกโรงเรียนในจังหวัด รวมทั้งสิ้น300 คน นี่คือสิ่งที่เขาเลือกมาแล้ว300นะครับ เอาแค่นี้ก่อนตอบคำถามก่อนครับ เอา ประชากรกับตัวอย่าง เอาตัวอย่างก่อนก็ได้นี่เห็นเลขแล้ว กลุ่มตัวอย่างคืออะไรครับ กลุ่มตัวอย่างก็คือ นักเรียน ที่มีอายุ 15-18 ปี เลือกมาจากทุกโรงเรียนในจังหวัด300 คนนี่คือกลุ่มตัวอย่าง ต้องเป็นนักเรียนที่มีอายุ 15-18 นะครับแล้วก็ทุกโรงเรียนด้วย เราก็เลือกมา300 คนเพราะฉะนั้นเราเขียนก่อน กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียน อายุ 15-18 ปี ที่เลือกมาจากทุกโรงเรียนนะครับ เลือกมาจากทุกโรงเรียน ในจังหวัด นี้นะครับ ในจังหวัดนี้300 คน300 คน นี่คือเลือกมา อาจจะเป็นโรงเรียนละ3 คนก็ได้ถ้ามี100โรงเรียนก็3 คน แต่ว่าต้องมาจากทุกโรงเรียน เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะเลือกมาประชากรคืออะไรครับ ประชากรคืออะไร นักเรียนต้องเป็นนักเรียนใช่ไหม ทุกคน นักเรียนทุกโรงเรียน ในจังหวัดนี้ ก็คือนักเรียนทุกคนในทุกโรงเรียนเลยนะครับนักเรียนทุกคน ทุกโรงเรียนนะครับ ในจังหวัดนี้ มีกี่คนไม่รู้เยอะนะครับ รู้แต่ว่ากลุ่มประชากร ใครที่เป็นนักเรียน อยู่ในจังหวัดนี้เอาหมดเลย แต่ว่าเราไม่ได้ เก็บข้อมูลทุกคนเราเก็บเฉพาะคนที่อายุ 15-18 แล้วก็ เลือกมาจากทุกโรงเรียน โอเค ต่อไปตัวแปรคืออะไรครับ ตัวแปรคือสิ่งที่เราเก็บข้อมูลมา สิ่งที่เราสนใจ เราสนใจเรื่องอะไรนี่ อาชีพใช่ไหม พบว่าอาชีพในฝัน ของนักเรียนอายุดิจิทัล 5 อันดับแรกแต่ว่าเก็บเฉพาะอาชีพอย่างเดียว นะครับก็แสดงว่าตัวแปรคืออาชีพนะครับ อาชีพในฝัน 5 อันดับแรกอันดับที่ 1 ได้แก่อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับร้อยละ 35 อันดับที่ 2 อาชีพครูร้อยละ 22 อันดับ 3 อาชีพรับราชการร้อยละ 17 อันดับ 4 อาชีพแพทย์ร้อยละ 12 อันดับ 5 อาชีพวิศวกรร้อยละ 7นี่คือข้อมูลที่มีนะครับเพราะตัวแปรก็คืออาชีพ ข้อมูลคืออะไรครับ ข้อมูลที่เก็บก็คือ อาชีพที่นักเรียนเลือกนั่นเองนะครับอาชีพที่นักเรียนเลือก อาชีพที่นักเรียนเลือก ว่าเขาเลือกจะ เป็นอาชีพอะไร แต่ละคนนะครับ มีค่าสถิติอะไรในข้อนี้ ร้อยละนะครับมีคำว่าร้อยละ แสดงว่าใช้ร้อยละอย่างเดียว สถิติคือร้อยละ มีค่าเดียว โอเคครับข้อนี้ ตัวอย่างที่3จากการสำรวจสภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนปี 2560 สำนักงานสถิติแห่งชาติได้เก็บรวบรวมข้อมูลในช่วง 6 เดือนแรกของปี 60 จากครัวเรือนใน ตัวอย่างในทุกจังหวัดทั่วประเทศทั้งในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล ประมาณ 26,000 ครัวเรือน มาดูข้อนี้ก่อน คำถามแรกคือประชากร กับกลุ่มตัวอย่างก่อนนะครับ 126,000นี่คืออะไรครับ กลุ่มตัวอย่างทั้งกลุ่มตัวอย่างก็ พอมีอะไรบ้างอ่ะก็คือครัวเรือนในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล 26,000 ครัวเรือนโอเคนี่คือกลุ่มตัวอย่าง ก็คือครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนในทุกจังหวัด ทั้งทั่วประเทศทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล 26,000 ครัวเรือนนะครับ โอเคนี่คือกลุ่มตัวอย่าง เลือกมา 26,000 ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทีนี้ก่อนที่เลือกคำว่าประชากรจะเป็นอะไร ครัวเรือน ทุกครัวเรือนทั่วประเทศ ทุกจังหวัดด้วยนะครับ ครัวเรือนทุกจังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดเยอะมากครับข้อมูลชุดนี้ ตัวแปรเขาเก็บอะไรครับ รายได้ใช่ไหมรายได้ต่อครัวเรือน รายได้ต่อเดือน รายได้ต่อเดือน รายได้ต่อเดือนของแต่ละครัวเรือนนะครับ ว่าแต่ละครัวเรือนมีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน ข้อมูลคืออะไรครับ ข้อมูลก็คือจำนวนรายได้ที่ได้ก็คือตัวเลขที่เป็นเงินออกมาจำนวนรายได้ ที่แต่ละครอบครัวเขาเขียนมาว่ามีรายได้เท่าไหร่ มีค่าสถิติอะไรครับตอนนี้ ค่าเฉลี่ย รายได้เฉลี่ยต่อเดือน รายได้เฉลี่ยต่อเดือน อยู่ที่ 26,000 นะครับ นี่คือข้อมูล ถ้าเป็นจริงก็ประมาณนี้ เฉลี่ย 26,900 ต่อเดือน ต่อครอบครัวนะครับ ต่อครอบครัวหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้เรียบร้อย